ไหนอ่ะรอบให้กูดิอหากูเอานี่าดบอกให้รอบดาพกูอี้ไม่อตรงนี้แต่มึงไหนดาคุยดาพกูอยู่นั่นแหละอี้ฮี

มีมีคนมาปาแล้วคนมาป่ามาแล้วมาเจอมีอ่ะเออมันเปันันมาคนมาคนมามา

เขาดีเขาดีนะแล้วเขารู้คุณนั่นแหละไม่ออกมาิีกันล้โอ้โหมัหน้ามือตื๊งตืนแล้วามแล้วหายไม่ลงครไม่ ไหว้าหมดเยงโต้โคตรเปลี่ยนเลยดิต้โคตรจเปลี่ยว่าพ่อไม่หัวบ้านหรอครับเฮ้ยบนไหนบ้างบนนไหนท่านะบนเลองร์มีบนะลองรมะมาเก็ตมาเก็ตตอนนี้มาเก็ตอะเฮ้ยมาเก็ตนะมาเก็ตอะเฮ้ยันพิากหมดแล้ว นือไม่มีควยเอ้ย